ข้อ 12 ข้อใดไม่ใช่สุภาษิต ข้อ 1 ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ข้อ 2 วาจาจริง เป็นวาจาที่ไม่ตาย ข้อ 3 ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ข้อ 4 เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ อ่ะ เขาถามข้อไหนไม่ใช่สุภาษิตนะ สุภาษิตส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคำสอนถูกปะแล้วมักจะเป็นความจริง คำสอนกับความจริง เพราะฉะนั้นถ้าน้องลองไล่เลยข้อ 1 ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่คือความจริงไหมเป็นความจริงแล้วก็ถือว่าเป็นคำสอนด้วยถูกปะใช่นี้ก็ถือว่าเป็นสุภาษิตนั่นเอง ส่วนอันที่สองวาจาจริง เป็นวาจาที่ไม่ตาย ก็คือเขาพูดว่าถ้าพูดจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสุภาษิตเพราะถือเป็นคำสอนแล้วก็เป็นความจริงอีกเหมือนกัน ส่วนข้อ 3 ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมก็เหมือนพูดประมาณว่าทำดีก็ย่อมได้ดีแล้วก็มีคนคุ้มครองถูกปะใช่นี้ก็เป็นทั้งความจริงแล้วก็เป็นคำสั่งสอนด้วย ก็ถือเป็นสุภาษิต ส่วนข้อ 4 บอกว่า เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ มันเป็นการคิดคำถูกไหมว่าพยายามหาคำที่ฟังแล้วดูไพเราะ ฟังแล้วดูให้ข้อคิด อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นคำขวัญ คำขวัญคือประโยคที่ดูมีให้ข้อคิดแล้วก็เหมาะสมกับ เหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นๆ อย่างน้องเคยยินถูกไหมว่า เขาจะต้องมีการคิดคำขวัญวันเด็กทุกปี แต่ไม่มีใครพูดเลยว่าคิดสุภาษิตวันเด็กถูกปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นคำขวัญเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นคำที่ให้ข้อคิด แล้วก็พยายามชักจูงถูกไหมแล้วก็อธิบายว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีนะ เป็นเหมือนคำชักจูง ให้ประโยชน์ในแนวนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามข้อไหนไม่ใช่สุภาษิตก็คือข้อ 4 เพราะว่าข้อ 4 เป็นคำขวัญที่ให้ข้อคิด ส่วนข้อ 1 2 3 เป็นสุภาษิตเพราะเป็นคำสอนแล้วก็เป็นความจริงนั่นเองนะ ข้อนี้ตอบ 4 นะคะ